โอ้ สุดยอดเลยนี่ ดูดิ
โอ้
เยอะอยู่เลย โอ้ ทุ่มนี่ นี่ครับ พี่น้องครับ ใสๆเลยครับ ถึงลูกป่ะอาจารย์นี่ฮอดป่ะ ลูกนะครับประมาณกิโลนึงกินกุ้งเต้นน้ำกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิรังสรรค์เมนู แซ่บๆเลยครับวันนี้ เรียบร้อยแล้วครับแต่แซ่บบ่ครับผม มาเด้อครับมากินน้ำกันเด้อครับจวดๆเลยครับมื้อนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอด มาถึงแล้วนะครับ วันนี้เราจะมายก กุ้งที่ดักกุ้งของเรานะครับ ดักไว้ข้างล่าง ไปดูก่อนจะมีตัวไหม ฝนตกเมื่อคืนจะเข้าหรือเปล่าวะ
ไม่ตก
หลังแรกโอ้โห เพียบเลยเอ
ฮะ
เต็มเลยนะ ดูดิ
โอ้
อุ้ย เต็มเลยหอยก็มีไป ครับไงวะ ดูดิ
โอ้ เพียบ พี่เขย่าเลยเขย่าให้กุ้งลงล่างมันหมดเลย
นี่ ดูดิ นึกว่ามันจะไม่เข้านะ ฝนตก ขี่กันเลยนะ โอ้โห เยอะอยู่เยอะอยู่ดูดิ
เยียบเลย
ตัวสวยๆอย่างนั้นเลยนะ แบบใสๆเลยนะ ดูดิ โอ้ย
เยียบเลย
ดูดิใสๆเลยนะ แจ่มเลยว่ะ กุ้งมันหยออยู่แหละ โอ้ยนี่ขี่ใหม่ เอ๊ะ เต็มเลย สูงงามแม่อาจารย์ สูงงามเลยแล้วกุ้งหัวสะพานมันตัวใหญ่เนาะ
ครับ
กุ้งหัวสะพาน
จะกินยังหนอนนะ
เออ กุ้งฝอยของเทียนี่
จะปล่อยดอกกุ้งมัน
กุ้งฝอยของเทียกุ้งเต้นของเทียได้ แจ่มแจ่มแจ่ม แบบ นู่นอีกซุ้มหนึ่ง โอ้ สุดยอดได้นี่นะ โอ้ เต็มเลย
เยอะอยู่นะพี่
โอ้ โอ้ได้การได้การ
ลุงใส่ครั้งแรกบ่อยู่นี่
โอ้
ว่าครับหลายเหือแล้ว อู้น่ะ เอ๊ะดูดิโอ้
ยังเยอะเลยอ่ะ
สุดยอดอ่ะ ไม่ต้องพันหรอกไปแกะออกคนเดียว
หลายอยู่กันซ้ำนี่
โอ้ได้ยางหลังนั่นนะ โอ้อันนี้ก็หลาย ติดเลยนี่ก็ได้ พูดได้ โอ้ เกินคาดว่ะ
เยอะเยอะ โอ้
เยอะอยู่เลย
ที่นี่เขาให้ตกไหมได้ไหมครับลุง
เดี๋ยวค่อยไปทีทีเดียว
ครับ
ลองถังนี้ก่อน ทีเด็ดทีเด็ด ดูดิ
ก็
ตัวงามเนาะ
น้ำครับใส่ที่นี่
ตัวใสดีน้ำมันใสนะ โอ้
โอ้ย
พอดี
ดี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 ครับ
ตัวใสๆเลยนะ
เยอะ
ดูดิพี่น้องเอ้ย ก้อยก้อย สุดยอดเลยนี่ ดูดิ เดี๋ยวมาเทดูนะครับ นี่
ผมด้วยจ้ะ
โอ้ ดูแล้ววะนะ หมอผมบอกมา คุณก้อยอย่างเดียวด้วยนี่ ก้อยครับก้อยนี่ครับ พี่น้องครับ ตัวใสๆเลยครับ โอ้ พุ่มนี่ <laughs> นี่หอยนะเอาว่าอาจารย์หอยก้อย เดี๋ยวไว้เทหมดก่อนนะครับเดี๋ยวจะเลือกอีกทีหนึ่ง ถึงลูกป่ะอาจารย์นี่หอดป่ะ ลูกนะครับประมาณกิโลหนึ่ง กิโลละหลายบาทเดี๋ยวนะถ้าไปซื้อนะ นี่ครับกุ้งฝอยดูใกล้เลยครับ สุดยอดเลยครับ
ดี
ดูครับ
เอามาขอ
กับบรรยากาศโอ้โห
มาขอลงแล้ว
วันนี้มากินกุ้งเต้นนะครับมากินกุ้งเต้นน้ำกันด้วยครับเด้อเดี๋ยวจะรังสรรค์เมนูแซ่บๆเลยครับวันนี้ พี่น้องครับเมนูวันนี้ครับก้อยกุ้งครับกุ้งสดๆครับกุ้งฝอยครับ ก้อยกุ้งกุ้งเต้นครับผม อันดับแรกครับใส่น้ำปลาก่อนเลย น้ำปลาครับ ข้าวคั่วครับผม ใส่ลงไปเลย ผงชูรสครับใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย พริกครับผม พริกป่นนะครับ พริกผง ใส่ลงไปเลย เปรี้ยวมักเผ็ดก็ใส่หลาย บักนาวครับเพิ่มความเปรี้ยวอีกหน่อย จวด สมแขวเลยวะ ใส่ลงไปเลย ต้นหอมครับ ซอยใส่ลงไปเลย ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับมื้อนี้ ผักชีครับ ผักชี ใส่ลงไปเลย วันนี้ความสวยงามครับ <laughs> เขาเอิ้นว่าผักแพรวครับ ผักใบไผ่หรือผัก อันใดก็บ่รู้ครับบ้านผมเอิ้นผักแพรว ใส่ลงไปเลย ก้อยกุ้งต้องมีผักแพรวครับ ก้อยกุ้งครับก้อยกุ้งมาเด้อมาเด้อครับ เรียบร้อยแล้วครับแต่แซ่บบ่ครับผม มาเด้อครับมากินน้ำกันเด้อครับจวดจวดแล้วครับมื้อนี้สุดยอดสุดยอดสุดยอด อาจารย์
หลายแล้วครับ
กินในเบิร์ดเด้อนั่น นี่
หลาย
ส้มตำส้มตำมือขาวเลยนะ <laughs> ผักกับแก้มครับ มาเด้อมาเด้อครับแซ่บๆเหมือนกันเด้อครับ อยู่ในป่าครับมื้อนี้กินข้าวปลาครับ สดๆเลยครับผม
อยู่ในป่าเลย ไม่ได้น้ำมันพริกมาเนาะ
อืม อืม กัดใส่เอานี่
ปิ้งปลากันอีกครั้งเนาะ
อืม
เบื่อกุ้งหรือเปล่ามันบอกกุ้งในบ่อเต็มเลยนะเอากุ้งมาตกมันบอก ไม่รู้จะกินยังไงแล้วมันบอก
ร้อยก็สือพันกันยุ่งเลยอ่ะ น่ากินเม็ดโฟมบ้างไหมล่ะ น่ากินเม็ดโฟมบ้างนะ
ว่าจะเปลี่ยนเหยื่อน่าจะโอเคเนาะ บอกว่าไปไหนก็จะได้กุ้ง
มีคนนั่งตกแล้วไม่เห็นเขาดึงปลาเลย
แสบๆเลยครับ
ใส่ไปนี่ครับมือแรงไหนกูเลย ไอ้กุ้งไว้นี่
หาย ยำหาย
หมดแล้วกราฟก็เก็บกราฟแล้วเนาะ
อ๋อ เอาไปล่วงไว้ว่างไปเลย